สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีตัดต่อวิดีโอนะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ระบบ Android หรือว่า iOS นะครับ จะตัดต่อลง YouTube หรือว่า Facebook หรือว่า TikTok นะครับ สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยนะครับบาย ก่อนอื่นเราต้องไปโหลด แอปก่อนนะครับ ไปที่ Play Store หรือว่า Apple Store ก็ได้นะครับ ถ้า Android ก็ไปที่
เราก็ได้โบนัสได้อะไรแล้วก็
Play Store นะครับ แต่ถ้าระบบ iOS ต้องไปที่ Apple Store นะครับ แอปนี้จะชื่อว่า
หรอเราเต้นอย่างเดียว
BLLO นะครับ
แต่ดาว
แล้วก็ search หาเลยนะครับ
เชื่อไหมว่าหนูอ่ะแบบ
หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ
บ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนาะแล้วเวลาช่วงนั้นนะมันปลดปล่อยเนาะ
เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ
อุ้ยผลไม้เต้นแหลกเลยอุ้ยเชื่อไหมว่า
กดโหลดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็โหลดแล้วผมก็เข้าไปเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าหน้าเละแค่
พอเข้ามาแล้วนะครับ
ฝากไอ้เฟิร์ส
หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ฝากไอ้เฟิร์สด้วย
หน้าตาเป็นประมาณนี้ กดที่รูปบวกครับ หรือว่าโครงสร้างใหม่นะครับ
ยงก็
มันก็จะให้เลือกวิดีโอที่เรา จะให้เลือกวิดีโอนะครับ ที่เราจะลงไปนะครับ มาสมมติว่าผมจะลงวิดีโอนี้นะครับ
มาทางบ้านแม่นะนุ่ม
เลือกวิดีโอนี้นึกแล้วก่อน เรากดที่แบบฟอร์มนี่นะครับ อัตราส่วนหน้าจอก็คืออยู่ที่ 16.9 นะครับ เราเริ่มสร้างโปรเจกต์เลยนะครับ
ทางน้ำเสร็จแล้วก็
กดเข้าไป มันจะมาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ที่เราบันทึกมานะครับ มันยังไม่ดีนะครับ
เมียเมาคนเดียว
เราก็
ไอ้นั่นหึงอย่างเดียว
ตัดออกนะครับ เราตัดส่วนหน้าออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตัดส่วนหน้าออก
น้ำบางครั้งมัน
เอาประมาณตรงนี้นะครับ
รำคาญเนอะ
กดแบ่งนะครับ กดที่แบ่งถ้าเราจะตัดข้างหน้านะครับ แล้วก็กดที่ข้างหน้า เรากด
โอ้ยกูจะ
ถังขยะขวามือซ้ายมือนะครับ กดลบเลยนะครับปึ๊บมามันจะหายไปแล้วนะครับ
โอเคเดี๋ยวโทรหาแม่
พอเราจะตัดช่วงท้ายอีกก็ได้นะครับ เราตัดช่วงท้ายก็ได้นะครับ ถ้าเราจะตัดช่วงท้ายเราก็แค่เลื่อนไปสุดๆเลยนะครับ เราจะตัดตรงไหนนะครับ แล้วก็เลือกเอานะครับ เอาประมาณนี้นะครับ แล้วกดที่แบ่งนะครับรูปกรรไกรนะครับ ถ้ามันขึ้นขอบสีขาวๆนะครับ ก็แปลว่าเรา
เดี๋ยวเมื่อกี้โทรไปหาน้าดำ
ลบตัวนี้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราจะลบฝั่งนี้เราก็กดฝั่ง
แล้วใช้ได้ยัง
ให้มันขึ้นขอบสีขาวๆนะครับ ถ้าลบขวามือเรากดให้มันขึ้นขอบสีขาวๆนะครับ
ไอ้ก้าวใส่รหัสไวไฟแล้วใช่ไหม
แล้วกดลบไปเลยนะครับ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ
เออ
ก็แค่นี้นะครับ
ใช่ใช่
หรือจะเราใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ
ได้
กดสิ้นสุดนะครับ มีเสียงเพลงด้วยนะครับ
ไม่เครียด
เราก็เลือกเพลงลงไปนะครับ
พอไม่ได้
หรือว่าไปเอฟเฟกต์เสียงก็ได้นะครับ แล้วแต่
มันใช้ได้แล้วใช่ปะล่ะ
พวก หรือว่าเราจะพากย์เสียงลงไปก็ได้นะครับ กดแค่กด ปุ่มเขียวๆนี่นะครับ หรือมีสติกเกอร์ก็ได้นะครับจะใช้สติกเกอร์ก็ได้นะครับ หรือรูปข้างนอกอย่างเงี้ย
ก็โดนไปหา
แต่ผมไม่มีเราจะใส่สติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับ รูปภาพเพิ่มรูปภาพก็ได้นะครับ เราเลือกเอาเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แค่นี้เองครับ
ใช่หนูบอกว่ามันต้องใส่รหัสไวไฟหนูจำไม่ได้
แค่นี้นะครับ
ข้าวไอ้คำจำได้
พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็กดโหลดนะครับ ขวามือนะครับ เป็นลูกศรนะครับ ความละเอียดก็อยู่ที่ขั้นสูงนะครับ frame rate อยู่ที่ 60 เฟรมนะครับ เสียงก็คือเสียงที่เราใช้หรือเราไม่ใช้ก็ได้แล้วครับ เสียงนี่ถ้าเราปิดไว้แบบ นี้นะครับ มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ แต่เราก็ต้องเปิดไว้นะครับ เสียงเตือนที่เราโหลดเสร็จนะครับ ไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าเสียงโหลดเสร็จมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ลองโหลดดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ